สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในกับวงการวอลเลย์บอลนะครับแน่นอนครับวันนี้นะครับไม่มีนักกีฬาของไทยลงแข่งในรายการโคเวอร์วีลีกโอเกอร์ก็เลยจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับซึ่งวันนี้มีข่าวมาจากทางฝากฝั่งของเกาหลี และเป็นข่าวจากทางฝากฝั่งของเวียดนามครับมาฝากเพื่อนๆนะครับต้องบอกเลยว่าทางเกาหลีเนี่ยเขาได้มีการพูดถึงนักกีฬาของเราทั้ง 3 คนเลยนะครับว่ามีส่วนสำคัญมากๆที่จะเป็นตัวตัดสินว่าในทีมที่มีนักกีฬาของไทยแต่ละทีมเนี่ยจะทำผลงานเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงนะครับของทางเวียดนามด้วยที่ออกมาฝากเพื่อนๆนะครับมีการตั้งกระทู้นะครับเกี่ยวกับปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับเขาบอกว่านักกีฬาเวียดนามเนี่ยต้องเรียนรู้จากปลื้มจิตให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเนี่ยมาตอบกันอย่างมากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรจากทางฝั่งเกาหลีและทางเวียดนามจะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเราไปเริ่มกันที่ทางฝั่งเกาหลีกันก่อนเลยครับเขาได้มีการโพสต์หัวข้อข่าวนะครับบอกว่าทีโอหญิงทีมชาติไทยเนี่ยที่มาเล่นในวอลเลย์บอลอาชีพที่เกาหลีเนี่ยวันนี้นะครับเขามีการสรุปผลงานมาให้พวกเราได้รับชมรับฟังในมุมมองของสื่อเกาหลีนะครับไปเริ่มที่คนแรกครับเขาเริ่มกันที่เจ้าสองนะครับวิภาวีสีทองของเรานั่นเองนะครับโดยเขาบอกว่าน้องสองเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเขาบอกว่าวิภาวีสีทองของเรานะครับได้เปิดเผยจุดอ่อนให้เห็นนะครับว่าทางนักกีฬาเกาหลีเนี่ยมีจุดอ่อนในเรื่องของการเล่นเกมรับและวิภาวีเนี่ยเข้าไปในจุดนี้แล้วสร้างความสมดุลสร้าง balance ทีมให้ดีมากๆสำหรับทีมฮุนไดนะครับเขาพัฒนาทักษะระหว่างฤดูกาลได้เป็นอย่างดีเขามีความมั่นคงเขามีความมั่นใจและตอนนี้ครับเขาเป็นคนสำคัญมากๆของทีมฮุนไดนะรวมถึงครับเขายังประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมอย่างโมมาได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยทำให้ตอนนี้นะครับทีมฮุนไดเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ขึ้นนำนะครับเป็นจ่าฝูงของลีกนะในขณะนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสคว้าแชมป์ด้วยนะครับสำหรับทีมฮุนไดเฮลสเตทเนาะทีนี้ครับเขาพูดถึงพรพันธ์เกิดปราดกัปตันผู้ของเราครับเขาบอกว่าพรพันธ์ในช่วงระยะแรกเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสักนิดนึงแต่เมื่อผ่านระยะแรกไปแล้วนะครับพรพันธ์ก็แสดงถึงทักษะที่ยอดเยี่ยมเขาสามารถปรับตัวแล้วก็ทำให้ทีม IBK เนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเขามีการเข้าขารู้ใจกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีการประสานงานกับคิมโฮชอนพ่อใหญ่เนี่ยทำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับและในตอนนี้ทางด้าน IBK ก็อยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนและไล่ตาม GS Caltex อยู่ 6 แต้มนะครับและต่อไปครับเขาพูดถึงธนัชชาสุขสดนะครับโมเมของเรานะครับเขาบอกว่าธนัชชาเป็นนักกีฬาที่มีบทบาทในทีมชาติไทย มากกว่าวิภาวีแต่การทำผลงานในวีลีกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะเขาบอกว่าธนัชชาเนี่ยอาจจะมีความวิตกกังวลอยู่ในบางครั้งในบางจังหวะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวซึ่งอาจจะแตกต่างจากวิภาวีที่ได้รับการพัฒนามากขึ้นเมื่อก้าวเข้าสู่วีลีกตรงนี้ก็เลยอาจจะทำให้ธนัชชาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโดยพวกเขาครับยังทิ้งท้ายไว้ว่าผลงานของ3นักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยมีความเกี่ยวข้องโดยตรงของแต่ละทีมนะครับนั่นก็หมายความว่าเหมือนว่าถ้านักกีฬาไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีในแต่ละทีมไม่ว่าจะเป็นฮุนได IBK หรือไฮพาร์ทเนี่ยก็จะทำผลงานดีไปด้วยนะครับเขาทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ซึ่งนายอกสรุปนะครับเขาก็สรุปว่าน้องสองเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับเข้ามาช่วยในเกมรุกเกมรับได้ดีแล้วก็เหมือนกับว่าเปิดเผยจุดอ่อนของนักกีฬาเกาหลีใต้ได้นะครับนั่นก็คือเกมรับพวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาแต่พอวิภาวีเข้าไปนะครับน้องสองเข้าไปเหมือนอุดรอยรั่วได้พอดีเลยครับการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นของน้องสองทำให้ทีมฮุนไดเนี่ยดูมี balance มากขึ้นดูมีความเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับสิ่งไหนที่เป็นจุดอ่อนพอได้น้องสองไปเติมเต็มเนี่ยก็ดูลงตัวดูเนียนมากขึ้นนะครับรวมถึงวิธีการปรับตัวน้องสองก็ทำได้ดีด้วยและมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนกัปตันผู้ครับเขามองว่าในช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับในการเล่นกับเพื่อนนะครับแน่นอนว่ากัปตันผู้เนี่ยไปทีหลังเขาโอ๊กว่ามันเป็นเรื่องปัญหาปกติมากเลยนะที่มือเซตไปถึงอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักเล็กน้อยเพื่อนๆแต่ว่ากัปตันผู้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับตอนนี้ผลงานของ IBK เนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆยอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆนะครับสไตล์วิธีการเล่นเนี่ยก็แตกต่างจากทีมอื่นนะโอ๊กมองว่ากัปตันผู้ไม่มีปัญหาอะไรครับเพียงแต่ว่าช่วงระยะแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลาปรับตัวเล็กๆน้อยๆโอ๊กว่าใครก็ต้องปรับเพื่อนๆการที่เป็นมือเซตต่างชาติเข้าไปเนี่ยไปเจอเพื่อนร่วมทีมที่เป็นชาติอื่นทั้งหมดเลยว่ายังไงก็ต้องมีการปรับตัวมีการพูดคุยกันแต่ว่าตอนนี้กัปตันผู้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาผ่านช่วงเวลานี้มาได้แบบสบายๆนะครับแต่อีกคนนึงครับที่โอ๊กมองว่าน่าห่วงพอสมควรนะครับนั่นก็คือโมเมรัชชาสุขสดของเรานะครับอาจจะมีความกดดันมากเกินไปอย่างที่โอ๊กบอกไปครับในเรื่องของตำแหน่งการเล่นโมเมเล่นบีหลังนะครับที่สื่อเกาหลีเขาวิเคราะห์มาว่าโมเมเนี่ยมีส่วนร่วมกับทีมชาติไทยเนี่ยเยอะมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโมเมเล่นอยู่บีหลังแล้วก็ทำผลงานได้ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่โมเมถนัดแต่พอเอาโมเมขยับขึ้นมาเล่นเป็นหัวเสาแน่นอนครับมันอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องวินวอนโค้ชครับว่าให้โอกาสโมเมกับตำแหน่งหัวเสาถ้าจะให้เล่นหัวเสานะก็ให้โอกาสมากหน่อยคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวครับซึ่งโอเชื่อว่าโมเมจะผ่านไปได้ยังไงพวกเราก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะครับและนี่ก็เป็นบทสรุปของสื่อเกาหลีที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับและต่อไปครับเป็นทางฝากฝั่งของเวียดนามนะครับแน่นอนว่าตอนนี้นะครับมีนักกีฬาเวียดนามมาเล่นให้กับทีมสุพีมอยู่2คนนะครับนั่นก็คือรัมโอนกับเกียวจิงนะครับแอดอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะซึ่งก็แน่นอนครับในการที่พวกเขามาเล่นในทีมสุพีมนะครับก็สร้างกระแสฮือฮาให้กับแฟนๆชาวเวียดนามและแฟนๆชาวไทยพอสมควรนะครับโดยเฉพาะจังหวะวิธีการเล่นระหว่างรัมโอนกับปลื้มจิตครับซึ่งตรงเนี้ยพวกแฟนๆเวียดนามเขามองว่า นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นของเวียดนามเพราะว่าพวกเขาได้เล่นกับตำนานของทีมชาติไทยครับแล้วก็มีนี่ครับเป็นโพสต์ของแฟนเพจเวียดนามนะครับเขาได้บอกประมาณว่าลำโอนเนี่ยสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆเมื่อเล่นกับพี่ใหญ่ปลื้มจิตร์พวกเขาเนี่ยดูลงตัวกันมากๆนะครับและเขาก็ยังบอกว่านะครับปลื้มจิตร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอายุอานามที่มากขึ้นนะครับแต่ก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยังคงมีความปราดเปรียวว่องไวและแข็งแรงนะครับทำให้โพสต์นี้โพสต์ออกไปแล้วก็มีแฟนๆเวียดนามเนี่ยมาโพสต์เกี่ยวกับโพสต์นี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่ายังโอเคอยู่มากๆเลยพี่สาวปลื้มจิตร์เนี่ยเล่นเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นอยู่เลยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะอายุมากขึ้นแต่การรักษาร่างกายเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆคุณสุดยอดมากๆนักกีฬาไทยประมาณนี้แล้วกันนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาไทยเนี่ยต่อให้อายุมากขึ้นแต่พวกเขาก็รักษาร่างกายได้ดีเหลือเกินการเล่นหลากหลายมากๆพวกเขายอดเยี่ยมจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะการรักษาร่างกายทำได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาไทยมีความคล่องตัวปลื้มจิตร์มีความคล่องตัวมากๆการโจมตีที่รวดเร็วเขาทำได้ยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยมีการรักษาร่างกายได้ดีมากๆอายุฉันว่าไม่ใช่เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันเลยนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าลำโอนเนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเมื่อเล่นคู่กับปลื้มจิตร์และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่าถึงแม้ว่าอายุยังเยอะแต่พวกเขาก็ดูมีคลาสมากและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าลำโอนเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าให้นักกีฬาเวียดนามเนี่ยดูตรงนี้เก็บประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดและเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่นที่ประเทศไทยเนี่ยกลับไปเรียนรู้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าขอให้นักกีฬาเวียดนามเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดดูปลื้มจิตร์เป็นแบบอย่าง feeling ประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยมองปลื้มจิตร์เป็นแบบอย่างมองปลื้มจิตร์เป็นไอดอลเลยนะครับถึงแม้ว่าอายุอานามจะมากขึ้นแต่แอดดูเนี่ยโอ้โหพี่หน่องปลื้มจิตร์ของเราเนี่ยครับโอ้ฝีไม้ลายมือไม่ได้ drop ไปกว่าตอนที่แบบตัวเองเป็นวัยรุ่นเลยนะคือยังกระฉับกระเฉงยังมีการโจมตีที่รวดเร็วโอ๊กมองว่าเป็นคนที่รักษาร่างกายได้ดีมากๆครับและโอ๊กว่าไม่ใช่แค่นักกีฬาเวียดนามนะแม้แต่นักกีฬาไทยเองครับโอ๊กว่ามองพี่หน่องปลื้มจิตร์เป็นแบบอย่างไว้ดีๆเลยครับเพราะว่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่รักษาร่างกายได้ดีมากๆครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ายังกระฉับกระเฉงยังคล่องตัวในการโจมตีแบบนี้แล้วก็ยังหาตัวจับยากอยู่ครับสำหรับพี่หน่องปลื้มจิตร์นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับชื่นชมในเรื่องระเบียบวินัยของพี่หน่องเลยนะครับและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่องค์นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ subscribe กดกระดิ่งสามารถกดได้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย